ดูเงา โอ้โห กำลังจะเพียริโกะ นี่ เตรียมน้ำกับลูกอมไปให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาห้องนวดของเรานะจ๊ะ เราก็จะทำสมาธิก่อนที่เราจะนวด มาถึงที่ในห้องนวดนะคะ ก็ต้องจัดนั่นนู่นนี่นิดนึงทุกคน หมดเทศกาลคริสต์มาส <laughs> เพิ่งจะเอาออก แม่ นี่ก็น้ำให้ลูกค้านะคะ เราก็รู้สึกขอบคุณนะที่เขามานวด เราเลยซื้อแบบ น้ำให้เขาไปเลยเป็นขวดนะนะคะ บางคนก็ดื่มบางคนก็ไม่ดื่มนะคะ เพราะว่าบางคนเขาเลือกที่จะดื่มน้ำปกตินะคะ เขาไม่ชอบดื่มน้ำที่มีอัดแก๊สอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราก็เอาไว้สำหรับให้ผู้ที่เขาดื่มน้ำอย่างนี้ แนวนั้น รสชาติใหม่ด้วยต้องลองชิมหนึ่งอัน <laughs> ลองดู อันนี้นะคะเป็นลูก้านะคะ บริษัทที่ Sweden นะคะ ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่บริษัทหนึ่งนะคะของน้ำจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็มาใช่ แล้วก็เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพด้วยทุกคน อันนี้เป็นรสชาติสับปะรดกับสับปะรดสับปะรดสับปะรดค่ะ กินเป๊ะ อุ๊ปส์ขอโทษค่ะ อร่อย โอ๊ยแต่ไม่ดื่มตอนนวดนะคะ เพราะเดี๋ยวเลอใส่ลูกค้า อันนี้เป็นมารยาทที่พึงประสงค์ <laughs> ต้องทำ
ท้ายที่สุดของคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตไปนั่งสมาธินะคะ เพื่อฝึกสติปัญญานะจ๊ะ ก่อนที่ลูกค้าจะมาจ้า ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวัง มีวันดีๆที่เกิดขึ้นทุกวัน มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทุกวันที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนประสบกับความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญจ้า สาธุนะคะทุกคน